โอเคครับผมนี่เป็นคลิปถ่ายเพิ่มเติมนะครับในกรณีที่เล่นเครื่องดนตรีผ่านเจ้า Sony XB22 ตัวนี้นะเมื่อคืนผมถ่ายคลิปแล้วแต่ผมไม่สามารถที่จะหา ตัวที่ว่าเอาเปิดเล่นเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จริงๆมันใช้งานได้ผมเคยเปิดแล้วแต่เหมือนกับว่าผมใช้โทรศัพท์เครื่องที่ถืออยู่ในมือนี่คือ XZ2 Premium นะครับในการถ่ายคลิปนะ ก็เลยแบบว่ามันต้องมาเปิดจากตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะนี่ ให้ดูนะครับตรง off นี่นะฮะเห็น off ตรงปลายมือผมไหม ตรงนี้นะสามารถเปิดจิ้มลงไปนะครับแล้วมันจะมีให้เลือกนะครับแท็บ setting ขึ้นมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็น drum kit เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราสามารถเลือกได้นะ3ฟังก์ชันนะครับเป็น drum kit เป็น percussion หรือยังไงวะ เป็น custom นะฮะโอเคผมจะลองดู drum kit ก่อนเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะฮะ นี่คือฟังก์ชันของ drum kit นะเขาก็จะบอกว่าปุ่มไหนต้องเคาะตรงไหนเคาะแล้วจะมีเสียงอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู เห็นไหมอันนี้คือเคาะแล้วจะมีเสียงเห็นไหม ถ้าเป็นเคาะงี้ อันนี้จะเป็นกลองนะถ้าเป็นดี แต่ต้องเคาะหนักในระดับหนึ่งเหมือนกันนะมันถึงจะดัง อันนี้เสียงแฉ snare อ่ะโอเค เห็นไหมมันจะเคาะแล้วมีเสียงนะครับนะก็ต้องเคาะ แรงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะผมจะเปลี่ยนจาก drum kit เอาเป็น อันที่สองดู เหมือนเสียงเคาะกระป๋องกระป๋องอะไรสักอย่าง เวลาเล่นเพลงไปด้วยแล้วเคาะไปด้วยเนี่ยมันคงทำจังหวะได้อะนะประมาณนั้น โอเคเปลี่ยนจาก percussion มาเป็น custom ให้ดูนะฮะ อ๋อนี่ออกแนวอวกาศไซไฟไปเลย ว้าไง ก็เป็นฟังก์ชันที่มีไว้ใช้เล่นสนุกสนุกกันแล้วกันเนาะให้คิดว่ามันเป็นฟังก์ชันที่แบบว่ามีไว้ใช้เสริมมีไว้ใช้เล่นสนุกสนุกซะมากกว่าแล้วเนาะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วไอ้เสียง custom ตรงเนี้ยมันก็แบบ ก็เอาไปเข้ากับอะไรวะเวลาเล่นเพลงแล้วเคาะไปด้วยเหรอว้าว อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ โอเค ครับผมก็คือนี่ฮะฟังก์ชันในการใช้มาเป็นเครื่องดนตรีเล่นแบบสนุกๆของเจ้า Sony XB22 ก็จะมีแค่นี้เนาะก็กล่าวสวัสดีทุกท่านครับ